สวัสดีค่ะ สบายดี Hello everybody. มากินข้าว ให้เพิ่นตำบักหุ่งให้เผ็ดๆแล้วก็มีไข่ ไข่ลูกบ่ไข่ข้าวนี่แหละ แล้วก็มีผักกันจอง สดๆ แล้วก็โตผักกันจองที่ว่าอ่าลวกมานำ แล้วก็ชะอมมะเขือ นี่แหละนี่มักและพระเอกของงานนี่ฮะอันนั้นหนังไก่ทอด หากินยากยาก <laughs> แล้วก็ขนมจีนเนาะข้าวปุ้น Hey guys, welcome. I have the fried chicken skin and the ชะอม ตำ noodles, and I don't know what this is called in English. And then my liver stick. I'm eating here as my sisters are working and mom is sitting here watching me. <laughs> แม่เพิ่นนั่งเบิ่งอยู่ น้องสองคนเพิ่นนั่งทำงานอยู่ มาเด้อมามา Like, share and subscribe, guys. อืมปลาร้าเพิ่นแซ่บๆ
เอาเข้ามาเอาไป
เธอทำอีกกินผักอะไร
ตามเออเขาเนี่ยสี่สี่ตีห้านะ
ลองเบิ่งว่าเป็นอะไรผักตัวนี้เนาะ
ไปนะไปหมดแล้ว
โอเคตัวลวกนี่หวานอยู่
มาเก้าโมงนะ
ลองมึงลองกินตัวสดเบิ่ง
มาสองโมง
เดี๋ยวออกขมหน่อยหนึงอืมบดลวกแล้วค่อยบ่ขม
เจ้าไปไปไม่ได้กินนะเจ้าไปอยู่นี่นะเออเราค่อยๆนะ
ไปหาซื้อยอดกฐินมื้อนี้บ่ได้
เออ
ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไฟในบ้านนี่มันบ่แจ้ง คืออากาศร้อนไทยอยู่เลย
เขาเออ
อืม
ได้สายนี้
อืม ไข่ข้าวพ่อแม่พี่น้อง มักค่ะลูก หากบ่กล้าเฮ็ดกินเอาเอง ได้ไข่ข้าวขึ้น แซ่บ <coughs> แซ่บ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 
ปลาเนี่ยมันไปไว้ตำแจ่วใส่อันนะใส่ข่า ปลาตัวขาวตัวใหญ่นะ ตำแจ่วใส่ข่าเลย ปลาแจ่วปรุงนะ ปลาตำ ไว้ครับ มันจ้ามาได้
อืม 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 เกือบตก เป็น allergy แพ้อากาศ <coughs> จากจากหนาวแล้วมาร้อน ต้องได้อยู่ไปอีกโดนๆก่อน ค่อยชินนะ จะเอายา <coughs> จะเอายาแก้แพ้มาจากเมืองนอก มากินนำ ยาเขาเจ้าญี่ปุ่นแห้งๆ กินแล้วก็สลบไปเลย เผ็ด กินข้าววางสองทุ่ม โอ้ กินเด็กมื้อนี้ เพราะว่า พ่อกับแม่เพิ่นเจ็บ ขา ได้นวดขาให้เพิ่น พอผู้เมื่อกะ ค่ำละ ก็เลยว่าโอ๊ย เอื้อยเพิ่นว่าหิวข้าว ก็เลยพากันออกไปซื้อของ เอื้อยเพิ่นบอกว่าเฮ็ดเผ็ดๆแต่เพิ่นว่า สม นุยจ๋า เผ็ดไหม
What?
เผ็ดไหม
I can't hear you.
Spicy หืม เผ็ดบ่
Oh, yeah.
อู้
โอเคนั่นเหรอวะ
อยู่ดีบ่มัก
เอาไม่นี่เผ็ดปาก
อือฮึ
เผ็ดบอกกับเผ็ดละสิ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
น้อยว่าเคยเผ็ดบ่
ฮะ
บ่เตาอ่ะ It's okay ว่าน้อยว่าบ่เผ็ด
อืม
It's good น้อยว่า
อือฮึแซ่บขนาด
Yeah.
ปลาร้า เหม็นเหม็น
I will go again.
อืม
ก็ถามแซ่บ
ขอถาม ซื้อสูตรปลาร้าแล้ว ไอ้เจ้าว่าบ่เผ็ดบ่
เตาว่าบ่เผ็ด
อู้ ฮะ
He said it was okay.
Oh my goodness.
I don't want to miss the chance.
ข่อยเป็นคือมาเผ็ดแท้ซะนะ หืม
Huh?
ข่อยเป็นคือมาเผ็ดแท้ซะนะ
แต่โทษแล้ว
น้ำตาก็ไหลอยู่ เดี๋ยวหัวขวัญกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาขนมจีนใช่ไหมเนี่ย
สงสารคนนะ
ขนมจีนแซ่บ
อืมสงสารหนูด้วยนะคะ
แต่น้อย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด ไปซื้อผักมือ แม่ค้า <laughs> บ่ฮู้จักว่าบ่แม่นแปลงเพิ่นก็บ่แม่นแผงเพิ่น บ่แม่นหม้องเพิ่น ไปถามเพิ่นเพิ่นก็บ่เว้านำ หน้าบูดซะอยู่ อยู่ซื่อๆก็มีคนหน้าบูดใส่พ่อแม่พี่น้อง ไปตลาดโต้รุ่ง หืม หมาแถวบ้านเห่า ว่าอยากซื้อ <coughs> น้ำมูกก็ไหล น้ำตาก็ย้อย เพิ่นขับมาขาย ลอตเตอรี่ให้มื้อนี้ อยากได้เลขท้ายสี่ตัว หาซื้อบ่มี ฝันว่า มีคนมาเอิ้นบอก ตั้งสามสี่เทื่อ อืม เผ็ด พ่ออีแม่ซอยเท่าไหร่
เป็นแนวใด
น้องสาวคนสวย
อร่อยไหม
ขอน้ำให้พี่หน่อย
น้ำเย็นเลยค่ะ
มันแบบอีหยัง บัดเมือนหมู่หนนะ ผู้อื่นนะเขาเจ้ากินขึ้นมา สบายสบาย ข่อยก็เลยกินขึ้นมากินคือไห้ท่าละ
กินกระปุ้น
เอาแล้ว
จะมาเบิร์ดเลยเหรอวะ
อ่ะฮะ หักกะแซ่บเฮ้ยบ่อยากเศร้า น้ำหนัก จักจะขึ้นจักโลหรือบุพ่อแม่พี่น้อง กลัว บ่กล้าจะสั่ง เพราะว่าอืมพากันบวม พากันโตบวม พากันเป็นหยัง เป็นน้ำพากันกินอืม ผงชูรสบ่ ก็พากันเข้าไปหา ลุงกูโก้แหละไปถามเรา <coughs> ว่าลุงลุง เป็นหยังโตคือมาบวม ร่างกายคือมาบวม ลุงกูโก้เราบอกว่า หืม อากาศร้อน ไปอยู่เมืองนอก เออ อยู่เมืองนอกมันเย็นมันหนาว อากาศมันเย็น แต่ถ้าว่าไปเมืองร้อน <coughs> ร่างกาย จากอันนั้นสิไข้ ก็สิแม่นอยู่ดอกมาสู่ใจกันบางเทื่อยังบ่ทันได้กินหยังเนาะ ตนโตเฮาก็ไข้ละ บางเทื่ออันตะกี้ก็บ่คิดตะกี้เอ่อแฮงอยู่เมืองหนาวกว่าเก่า อยู่เนบราสกา แล้วเวลาไปเล่นนำน้องสาว เพิ่นอยู่จอร์เจียตอนนั้น อยู่ใต้ของอืมประเทศสหรัฐอเมริกา ไปเท่าใดก็โตบวมบ่เข้าใจว่าเป็นหยังมาบัดนี้เข้าใจละ คิดว่า นั่งเครื่องบินมานานก็แม่นตัวนั้นก็แม่นอยู่ สงสัยขึ้นห้าโลแล้วน้ำหนัก บ่เป็นหยังเนาะกลับบ้านค่อยไดเอทค่อยลดหุ่น เครื่องใช้บ่ได้ก็ว่าสิไปซื้ออันผ้ากั้งมาตุ้มเอา <laughs> เบิดค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูนี่ความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่นั่นเนาะ ขอบคุณขอบใจหลายๆนะคะที่เข้ามานั่งกินข้าวนำกันอีกเนาะอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ Thank you so much, guys, for joining me. It's super spicy. My meal today was like at eight o'clock at night in Thailand. <laughs>
I like what I like.
I like what I like, and wherever there is persistent, you will finish it, like I did again. So thank you so much again, guys. I'll see you next time. Bye. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.